สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พามาชมดอกชวนชมนะคะ สีนี้สวยมากสวยมากนะคะกำลังบานค่ะ บานหลายวันแล้วนะคะ นี่ จักแม่นชื่อหยังนะคะเพื่อนๆ ชื่อก็หาย <laughs> ถ้าชื่อหายแล้วก็จบข่าวนะคะ อันนี้ก็มาออกตรงกิ่งตรงนี้นะคะ มีดอกเดียวกิ่งนี้นะคะ ยาวคัก อันนี้ยาวเลยนะคะ กิ่งนี้ สูงมาเลยนะคะเพื่อนๆ เบิ่งดอกข้างเทิง กำลังจะมีดอกอีกแล้วนะคะ งามหลายค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ ต้นสูงนะคะ กิ่งก็หลายนะคะ สามารถแท่นขยายได้นะคะต้นนี้ กิ่งก็โอเคอยู่นะคะ นี่ดอก ดอกงามงาม โอ้ย จะแม่นงามนะคะ ตัดแท่นนี่ก็ได้หลายนะคะ กิ่งส่ำนี่ก็แท่นได้นะคะ นี่ มีแต่กิ่งงามๆเนาะค่ะเนาะ กิ่งนี่แฮงงามนะคะเพื่อนๆ งามหลายเนาะค่ะ นี่ดอกก็สวยคักนะคะ ชวนชมนะคะ ขยายพันธุ์โดยการนั่งแท่นนะคะ เอาไปแท่นขยายได้เยอะนะคะ สามารถทำได้หลายต้นนะคะ ก็คือสีนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องมีตอเนาะ เอาตอเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าตอเนี่ยค่ะ ตอนี้นะคะ ก็จะเป็นยักษ์ญี่ปุ่นหรือว่าฮอลแลนด์ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอามาแท่นเนาะ ก็จะสามารถขยายสีนี้นะคะ ได้เยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีของตอที่ของกิ่งที่เอามาแท่นบนตอนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ สีสวยนะคะ ดอกกำลังมา เดี๋ยวจะตัดทดออกนะคะ กิ่งยาวมากก็จะตัดทดออกนะคะ ตัดประมาณนี้ออกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัดออก ตัดออกนะคะ อันนี้ก็ตัดออก อันนี้ก็ตัดออกนะคะ แล้วเอาไปชำไว้ ถ้ามีตอแล้วค่อยทำขยายพันธุ์ใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้แตกกิ่ง อันนี้ก็จะแตกกิ่งออกมาใหม่นะคะ ถ้าเราตัดออกมันก็จะกลายเป็นทรงพุ่มเนาะ นี่กิ่งเยอะเลยค่ะต้นนี้ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ไม่ได้ตัดแต่งนะคะ มันก็เลยไม่เป็นพุ่มนะคะ ก็ดูไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆ นั่น สวยงามนะคะ ดอกนี้สวยมาก ชอบมากนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาดอกชวนชมนะคะ ที่กิ่งแข็งแรงนะคะ กิ่งเยอะนะคะ เอามาให้ชมนะคะเพื่อนๆ กิ่งสูงไปเลยค่ะเพื่อนๆ กิ่งนั้นนะคะ ค่ะ ไปดูกันคลิปหน้าต่อไปค่ะ ชวนชมกิ่งแท่นค่ะ กิ่งใหญ่ๆ ยาวๆ ไปเลยค่ะ ไว้ดูกันคลิปหน้าต่อไปค่ะ นี่ เดี๋ยวจะตัดเป็นทรงพุ่มนะคะ รับรองสวยแน่ค่ะ นี่ค่ะ จบที่ดอกนี้นะคะ ชวนชมดอกสวยๆ ค่ะ